หลักเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็ว่าด้วยการกำหนดราคาและค่าจ้างในระบบเศรษฐกิจจะขึ้นอยู่กับกลไกตลาดอุปสงค์และอุปทานเป็นหลักนะครับ
ระบบเศรษฐกิจในปัจจุบัน ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ซึ่งเป็นผสมผสานองค์ประกอบ ระหว่างทุนนิยมเน้นตลาดเสรีและเอกชนกับสังคมนิยมมีการแทรกแซงของรัฐ ตลาดในระบบเศรษฐกิจคือ สถาบันกระบวนการผู้ซื้อและผู้ขายแลกเปลี่ยนสินค้า และบริการโดยมีกลไกราคา ที่เกิดจากอุปสงค์และอุปทานเป็นตัวกำหนด
การกำหนดราคาสินค้าในระบบเศรษฐกิจ สามารถทำได้สองวิธีหลักคือ กลไกราคา ที่ราคาถูกกำหนดโดยอุปสงค์และอุปทานในตลาดเสรี และการแทรกแซงราคาโดยรัฐบาล โดยกลไกราคาจะปรับตัวไปสู่จุดดุลยภาพ และรัฐบาลจะเข้าไปควบคุม เช่น การกำหนดราคาขั้นสูงช่วยผู้บริโภค หรือราคาขั้นต่ำช่วยผู้ผลิต บทบาทของรัฐในการแทรกแซงราคาและการควบคุมราคาคือ การเข้าแทรกแซงกลไกตามตลาด เพื่อให้เกิดเสถียรภาพและความเป็นธรรม โดยมักใช้สองมาตรฐานหลักการคือ การกำหนดราคาขั้นต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิต เช่น เกษตรกร และการกำหนดราคาขั้นสูงเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภค เช่น ในช่วงเงินเฟ้อหรือเงินขาดแคลนสินค้า
ค่าจ้างขั้นต่ำที่กำหนดโดยคณะกรรมการการค่าจ้างตามกฎหมาย และค่าจ้างทั่วไปที่กำหนดโดยนายจ้างตามนโยบายบริษัท โดยค่าจ้างชั้นต่ำจะพิจารณาดัชนีค่าครองชีพ อัตราเงินเฟ้อ มาตรฐานการอาชีพ ความสามารถของเศรษฐกิจ และปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม เพื่อเป็นธรรมและป้องกันแรงงานระดับล่าง สรุปเนื้อหาและได้รู้ถึงกับเกี่ยวกับเศรษฐกิจแบบผสมนะคะ และได้รู้เกี่ยวกับเครื่องมือของเสรีภาพภาคเอกชนของตลาดเศรษฐกิจ ได้รู้จักกระบวนการผู้ขายและผู้ซื้อ ได้รู้ถึงกลไกราคาอีกด้วย ได้รู้อุปทานในตลาดเสรี และรู้กำหนดราคาขั้นสูงอีกด้วย ได้รู้เกี่ยวกับค่าจ้างชั้นต่ำและค่าจ้างแรงงานว่าเป็นมายังไง ได้รู้ถึงมาตรฐานของชีพ และปัจจัยทางสังคมอีกด้วย ได้รู้การแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน และอัตราจ้างแรงงานเท่าอุปทานและแรงงานอีกด้วย ได้รู้ถึงกลไกราคาสองวิธี กลไกราคาถูกว่ามาเป็นมายังไง และการแทรกแซงยังไง และได้รู้ถึงว่ารัฐบาลจะเข้าควบคุมได้หลาย ๆ อีกด้วย
ปัญหาในการทำคลิปมีแค่ปัญหาในการหารูปจาก Google เพราะรูปหาไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่ ข้อมูลหามาจากในหนังสือกับ Google เลยไม่มีปัญหา คลิปทำมาจาก Canva และได้ตัดต่อคลิปจาก CapCut เลยไม่ค่อยมีปัญหาในการทำงานสักเท่าไหร่ ทำคลิปได้อย่างง่าย เพราะเคยทำมาหลายครั้งจนได้เรียนรู้ว่าทำแบบไหนบ้าง จากไหนบ้าง วิธีการทำเป็นอย่างไรบ้าง